ให้นกเพิ่นกินเนาะค่ะเนาะค่ะ นกเพิ่นมากิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราพ้อกับป้าตันเช่นเคยนะคะเนาะจากช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะวันนี้สิพามา เลาะสวนเลาะนาตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะบรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อากาศเย็นสบายเนาะจ้ะ ค่ะ เราสิพามาเลาะนาข้าวเฮาเนาะค่ะ พอเกี่ยวแล้วค่ะถ้าจะรถเกี่ยวเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะเช้าๆนี่เลยเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าแจ่มใสมีลมค่ะ อากาศเย็นสบายเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ บรรยากาศยามเช้า เฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลังสวนมะพร้าวเฮาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ มีลมเนาะค่ะ หลังสวนมะพร้าวเฮา ข้าวก็พอเกี่ยวเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะกำลังดีเลยค่ะถ้ารถเกี่ยวเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วสิได้เกี่ยวกันเนาะค่ะ อากาศเย็นสบาย บรรยากาศเช้าๆของเฮาแล้วเฮาสิพาไป เลาะเบิ่งสวน เลาะเบิ่งข้าวแล้วก็สิเลาะเบิ่งสวนเนาะค่ะเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะต้นหมากรากไม้เฮา ต้นม่วงบางอย่างเฮาเตรียมสิออกดอกออกช่อหรือยัง โอ้ยลมแรงเนาะค่ะเนาะลมก็แรง ลมเย็น ลมแรงเนาะค่ะเนาะ ลมก็แรง บรรยากาศก็ดีค่ะเนาะยามเช้าเนาะค่ะ ก็ ต้นบักม่วงบางอย่างเฮาเพิ่นเนี่ย ใบเพิ่นก็หล่นแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เตรียมออก ใบใหม่ ก็สิดอกเนาะค่ะเนาะอันนี้คือม่วงแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นก็ออกช่อใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะออกดอกยอด ใหม่ เตรียมออกดอกออกช่อเนาะค่ะเนาะ อากาศก็เริ่มแห้งเนาะค่ะเนาะ มีลมแล้วก็เริ่มแห้งว่าซั้นเราก็คงสิต้องรดสวนแล้วเนาะค่ะ ต้องจะเปิดสปริงเกอร์รดสวนแล้ว ค่ะ ค่ะ ข้าวโซนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวกันปานใดเนาะค่ะเนาะบ่ทันได้เกี่ยว คือก็จะเกี่ยวพร้อมกันเนาะค่ะเนาะค่ะ พอเกี่ยวกันหมดแล้วเนาะค่ะข้าวแถวนี้ค่ะ พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะข้าวแถวๆนี้ แต่ว่าในทงกลางทงเพิ่นนะคะ ก็เปื่อย ก็ได้อยู่แต่บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ย ละมุดละมุดก็สุก ลักหล่นเบิดเนาะค่ะเนาะบ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สุก สงสัยนก สิลาสิได้กินน้องกิบเต็มบ่ได้มาก็บ่ได้กินดอกเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ค่ะ สวนของเฮากะ นี่ค่ะ เตรียมเอา ปุ๋ยคอกหรือว่าฟางจากงัวควายที่เพิ่นกินเหลือเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปุ๋ยคอก เอามาใส่ต้นไม้เฮาแล้วค่ะเฮาก็จะต้องทำการหดเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นซุ่มด้นๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะต้นไม้เฮาทุกต้นเฮาก็ต้องเอาฟางมากบ ต้นเพิ่นไว้เนาะค่ะ แล้วก็เฮาก็หดแล้วเพิ่นก็สิได้ซุ่มด้นเนาะค่ะ เป็นการ ทำให้ดินซุ่ม เฮาบ่ต้องหดน้ำดุเนาะค่ะเนาะเฮาก็หดแล้วก็ดินเพิ่นก็สิซุ่มด้นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิใส่ฟางใส่ปุ๋ยคอกไว้แบบนี้เนาะค่ะ ในสวนเฮาต้นไม้ทุกต้นเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่คือต้นบักไฟเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็ดอกทุกปีเนาะค่ะ เดี๋ยวปีนี้มาลองลุ้นกันนะเพิ่นสิติดลูกให้เฮาบ่เนาะค่ะ ต้นเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ไฟ ส้มโอเฮาก็ ติดอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ทันดอกค่ะส้มโอเฮาต้นเพิ่นก็ใหญ่แล้วนะคะเนาะส้มโอ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ มะพร้าวเฮากะ มีหน่วยอยู่พอสมควรเนาะค่ะเนาะปีนี้กะค่ะ ต้นปีเพิ่นสิแล้งแหน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีหน่วยอยู่ปานปลายประมาณนึงเนาะค่ะ ปีที่แล้วน้ำท่วมเพิ่นมักน้ำเนาะค่ะมะพร้าวเฮาก็ดกดกเนาะค่ะปีนี้เพิ่นก็ ดกคือกันล่ะค่ะแต่สู้ปีที่แล้วบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ นี่ น้ำในร่องสวนของเฮาเนาะจ้ะ ลมก็แห้งใบไม้ก็หล่นค่ะ มานี่ ต้นยางนาใบเพิ่นก็หล่นเริ่มหล่นแล้วเนาะค่ะเนาะ กองเต็มเลย ฤดูใบไม้หล่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเพิ่นก็สิออกใบใหม่ ค่ะ ส่วน พวกผลไม้เพิ่นก็สิเตรียมออกดอกค่ะ ย่างเลาะมาเรื่อยๆค่ะ หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้เพิ่นก็ออกเลยค่ะ ออกเรื่อยๆจ้ะ แต่หน่อเพิ่นก็สิบ่ใหญ่คือตอนหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ออกหน่อมาดนแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิหน่อน้อยลง แล้วก็เฮาก็ต้องทำการรดน้ำเพิ่น เพิ่นก็สิได้ออกให้เฮากินเรื่อยๆเนาะจ้ะ ไปเรื่อยๆ มะนาวเหมือนกันเนาะค่ะ มะนาวเฮาก็ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่นใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เริ่มหล่นเริ่มหยังแหน่ค่ะ มะนาวก็เริ่มหายากขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือโซนอีกข้างหนึ่งข้างๆสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ โซนนี้ก็คือกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ กล้วยน้ำว้าอยู่ข้างสวนเฮาข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ ปลูกสับกันกับตะไคร้ ข่าตะไคร้ค่ะ ต้นยางนาที่เฮาปลูกใหม่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ใหญ่เติบโตใหญ่แล้วเนาะค่ะเนาะ แป๊บเดียวค่ะ บ่กี่ปี เพิ่นก็เริ่มใหญ่ค่ะ อันนี้คือโซนอีกข้างสวนอีกโซนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ปลูกข่าปลูกตะไคร้เนาะจ้ะ แล้วก็ปลูกกล้วยน้ำว้าเล็กน้อยๆค่ะ เอาไว้ข้างๆเนาะค่ะเนาะ ใบกะเพรา เอาไปเก็บกินเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ เฮาบ่ต้องไปหาซื้อเนาะจ้ะ พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ ค่ะ คือข่าเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ข้างๆสวนเนาะจ้ะ ข่าตะไคร้ค่ะ ปลูกไว้ข้างๆสวน แถวนี้คือเห็ดปวกเพิ่นออกค่ะ เมื่อเดือนตุลาเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเก็บเห็ดปวกกันเนาะจ้ะ นี่คือใบชะพลูค่ะ หรือว่าผักอีเลิศเฮานี่เนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ในสวน พอได้เก็บกินเนาะค่ะ ค่ะ โอ้ย ต้นมะดันนะคือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ ต้องทำการแต่งซะแล้ว นี่ต้นมะดันเฮาเนาะค่ะเนาะ มะดันสวนเฮา ปลูกหมดทุกอย่างแล้วค่ะ อันนี้คือหมากมี่หรือบักขนุนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หน่วยเพิ่นกะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้สวยงามมากค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ทำธรรมชาติ เฮาก็แค่ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ รดน้ำเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ นี่คือข้างสวนอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ คือแปลงผักของเฮาค่ะ เดี๋ยวจะเฮาสิย่างเลาะเบิ่งแปลงผักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะค่ะ โอ้ นกมันมานอนนี่ นอนในต้นมะม่วงเนาะค่ะเนาะ ย่างมาเพิ่นบินออกแซวเลยค่ะ อ๋อ นี่เนาะ ก็ม่วงน้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็ใบเริ่มหล่นเนาะค่ะ เตรียมออกดอกค่ะ ออกช่อ อันนี้ก็คือส้มโอค่ะ ได้กินหลายหน่วยแล้วเนาะค่ะเนาะ ส้มโอต้นนี้เพิ่นติดลูกดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปีนี้บ่ทันได้ดอกเนาะจ้ะ ส้มโอ หวานๆ เนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ ก็ฮกแน่เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้มาทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ต้องมาตัดหญ้าเพิ่นออกแน่ เพิ่นเป็นแปนเลย ให้เพิ่นสะอาดสะอาดค่ะ ต้นไม้เพิ่นสิขึ้นดีๆ เนาะจ้ะเนาะ ฝั่งนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้เนาะจ้ะ น้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปฝั่งพู้นก็เขียวเสวยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ใบก็เริ่มหล่นแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิออกดอกหลายบ่ปีนี้เนาะค่ะ ว่าดอกเพิ่นเป็นแนวใด เพิ่นสิติดให้เฮาบ่ ค่ะ มาเลาะเบิ่งแปลงผักของเฮาค่ะ ตอนเช้าๆ นี่ มื้อนี้มีโอกาสได้มาสวนตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิ ป้าตันว่าสิมาหดสวนอะค่ะ ก็เลยเลาะให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าเช้าๆ นี้บรรยากาศสวนเฮาเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่ามื้อวานน่ะมันค่ำเลยบ่ได้หดเนาะจ้ะเนาะ เลยสิมาหดตอนเช้าๆ นี่จ้ะ ค่ะ ผักเฮาก็เติบโตดีค่ะ โตเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวป้าตันสิมาหดสวน เพราะว่าดินเพิ่นเริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานมันค่ำ งัวควายเข้าคอกค่ำ มะละกอยายก็ลืมเก็บเหมือนเดิมจ้ะ ให้นกเพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นกเพิ่นมากินมะละกอสุกค่ะ ค่ะ นี่ โอ้ หล่นก็มีเนาะค่ะเนาะ แบ่งนกแบ่งหนูเพิ่นกินเนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศสวนเฮาตอนเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มใส อากาศก็เย็นสบายเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ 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 น้ำในร่องน้ำเฮาก็ใสค่ะ ค่ะ โอ้ ดอกบัวสวยเลยจ้ะเนาะ ดอกบัวก็ออกดอกสวยงามแล้วค่ะ เฮาเอาบัวมาปลูกไว้ในร่องเฮาเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นฮ่มให้ปลาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ ปลาที่เฮามาปล่อยเนาะค่ะเนาะ ปลาที่เพิ่นเกษตรเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ ก็หลายพันโตอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผลแต่ปีที่แล้วน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมสวนท่วมสระค่ะ ปลาเพิ่นก็เลยแจกมาให้เฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แจกพันธุ์ปลามา เฮาก็มาปล่อยนี่แหละค่ะ ปล่อยสระเฮาค่ะ ปลานิลปลาตะเพียนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแจกมา เฮาก็มาปล่อย นี่ค่ะ เพิ่นคือสิเติบโตดีเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮาให้อาหารเพิ่น เพิ่นสิลอยเต็มเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสบายๆ ในสวนเฮาตอนเช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ลมเย็นสบาย อากาศก็เย็นเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้าตันสิไปหดผักก่อน แล้วก็สิไปหาน้องงัวน้องควายอีกค่ะ ค่ะ ก็ป้าตันก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ ช่องของเฮาเนาะค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ